สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เวลาประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ เมียฝรั่งมานั่งเว้าแหวะๆ สู่พี่น้องฟัง มื้อนี้หยิบยกมาให้ตามที่ขึ้นหัวข้อค่ะพี่น้องค่ะ ติงชาวเน็ตยุให้เลิกกัน เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของดารานักแสดงค่ะพี่น้องที่มีข่าวโด่งดัง ณ ตอนนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ชี้ชัดว่าเป็นไผกันแน่ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้ที่มาดามหน่อยยกมาให้ก็ตามที่ขึ้นหัวข้อว่า ติงชาวเน็ตยุให้เลิกกัน ก็หมายถึงว่า พอมีเรื่องมีราวขึ้นมา ดาราสาวเพื่อนสาวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเพื่อนประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เป็นเพื่อนกันเป็นหมู่กัน แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่า ติติงชาวเน็ตว่า ชาวเน็ตว่าบ่อยากให้ชาวเน็ตไปยุไปแยงตะแคงรั่วให้เขาเลิกกัน อยู่กันกินกัน ให้เลิกกัน ให้บ่ดีกัน ให้เลิกกันประมาณนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยขอแอนตี้เต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังจังซี่ว่า คนที่ไม่มีใจรั้งให้หมดลมหายใจ มันก็บ่อยู่ อันนี้ก็พี่น้องบ่อยากใส่อีกคำหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยใช้คำว่า คนที่ไม่มีใจรั้งให้หมดลมหายใจ มันก็บ่อยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าฟังอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหยัง การที่เรามีครอบครัวไม่ว่าจะเพิ่งแต่งงานหรือว่าไม่แต่งงาน หรืออยู่กินกันโดยที่ไม่แต่งงาน หรือมีลูกมีเต้ามีหลายคนบ่หลายคนประมาณนั้นน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้เรื่องที่มันเกิดนี่ก็หมายถึงดาราสาว ดารานักแสดงตัวร้ายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เอ่ยชื่อหรอกว่าเป็นไผกันแน่ แต่ว่าชาวเน็ตสงสัยว่ามีปัญหาครอบครัว มีปัญหาที่แตกแยกกันกับครอบครัว ซึ่งเพิ่นมีลูกมีเต้านำกัน แต่ว่าเพิ่นก็สิเหมือนกับว่าสิหย่าสิร้างสิเลิกหรือบ่เลิกดี แต่ว่าก็มีข่าวบ่อยๆล่ะกับคนคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มีเพื่อนดาราเพิ่นมาติมาเตือน มาติงชาวเน็ตว่าบ่อยากให้ชาวเน็ตไปเป็นคนไปยุแยงตะแคงรั่วประมาณให้ครอบครัวเขาแตกหักกันประมาณนั้นค่ะ อันนี้มาดามหน่อยขอแอนตี้ แอนตี้ว่าหยังคะ คนเฮาก็อย่างที่บอก คนเฮาบ่ว่ามันสิฮักกันนมนานแค่ใด บ่ว่าสิฮักกันใหม่ฮักกันเก่า อยู่กินเป็นสามีภรรยา มีลูกมีเต้าหรือเปล่า นานแค่ใด มันก็บ่จำเป็นหรอกกับคนอื่นค่ะพี่น้องค่ะ ถึงคนอื่นสิว่าสิฮ้ายสิคอมเมนต์สิแนะนำสินู่นสินี่ปานใด มันก็อยู่ที่คนสองคน มันก็เหมือนกับว่า ครอบครัวจะเป็นครอบครัวจะอยู่กินดีมีสุขเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนสองคนผัวเมียค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ไปเกี่ยวกับคนอื่นเลย ซึ่งดาราเพื่อนเขานี่ล่ะ เพื่อนนางเอกดาวร้ายคนนี้ออกมาออกสื่อ มาดามหน่อยได้เห็นเพิ่น ว่าออกผ่านสื่อแล้วก็ประมาณว่าติเตือนติงชาวเน็ตว่าอย่าไปยุไปแยงเพิ่น อันนี้ผิดค่ะพี่น้องค่ะ ผิดเลย มาดามหน่อยบ่เห็นนำ มาดามหน่อยบ่เห็นนำเลยค่ะพี่น้องที่ออกมาติเตือนติงชาวเน็ตบอกว่าไปยุให้เพิ่นเลิกกันประมาณนั้นนะ มาดามหน่อยบ่เห็นด้วยเต็มที่เลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนล่ะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่เก่าอยู่ใหม่ มีครอบครัวอยู่กันหลายปี มีลูกมีเต้ากี่ปีกี่มื้อกี่เดือนกี่วันแล้วก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ คนเราจะเลิกจะลาจะอยู่ด้วยกันจะได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่คนสองคน ถึงแม้ว่าเอาสมมติว่ามาดามหน่อยมีปัญหาครอบครัว มีปัญหากับสามี คนอื่นบอกว่า เออ คนนั้นบ่ดี คนนี้บ่ดี เออ ต้องปรับความเข้าใจกัน นั่งปรับความเข้าใจกัน หรือมาเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดนี้ ปรับความเข้าใจกันดีกว่า อยู่เพื่อลูก ทำเพื่อลูก เห็นทุกอย่าง เฮ็ดหยังก็ตาม ต้องคิดถึงครอบครัวเป็นหลัก ต้องอยู่เพื่อลูก เรามีลูกด้วยกัน ประมาณ บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จากที่มาดามหน่อยประสบมานี่ มันบ่จริงหรอกค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเลยกับการที่คนอื่นมาบอกมาแนะมานำแล้วสิเฮ็ดตาม หรือคนอื่นมาแนะนำว่าเลิกเลย เลิกเลย ก็สิประมาณว่าไปยุแยงตะแคงรั่วให้ครอบครัวมีปัญหากัน บ่แม่นเลย บ่แม่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่างที่มาดามหน่อยพูดตอนต้นว่า คนที่มันไม่มีใจ รั้งให้จนหมดลมหายใจ มันก็บ่อยู่ อันนั้นก็แม่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนเรารักกันเนี่ย เฮ็ดหยังก็ผิดเบิดอย่างที่บอก ถ้าบ่ฮักกันหายใจก็ผิดค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามันบ่มีใจ ถ้ามันบ่นู่นบ่นี่แล้ว หายใจซื่อๆก็ผิด อันนี้ก็บ่ต้องไปทนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บ่ต้องไปโทษคนอื่นว่ายุแยงตะแคงรั่ว บ่ต้องไปติงชาวเน็ตอย่างที่ไอ้เพื่อนดารามันออกมา บอกว่าไปติงชาวเน็ตว่าไปยุให้เขาเลิกกันประมาณ บ่เกี่ยวกันเลยค่ะพี่น้อง คนเฮาอยู่นำกันได้หรือบ่ได้มันอยู่ที่คนสองคน ถึงคนอื่นสิบอกว่า เช่น พ่อแม่บอกว่า เออ มึงก็ทำดีๆกัน อยู่ดีกัน อดทนเพื่อครอบครัว อดทนเพราะว่ามึงมีลูก มันบ่มีประโยชน์เลย กับการที่อยู่ด้วยกันสองคน คนอื่นบ่ฮู้ ตื้นลึกหนาบาง ไม่มีใครรู้ มันฮู้กันอยู่สองคน กันสองคนนี่ถ้าบ่มีความสุขก็บ่ต้องไปทนค่ะพี่น้องค่ะ คนเรามีลูกเป็นโหลมันก็เลิกกันได้ คนเราบ่มีลูกจักคน เพิ่งคบกันใหม่มันก็เลิกกันได้ ถ้าบ่มีความสุข ถ้าคนเรามีความสุขอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มันก็บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยว่า เออ มาบอกว่าให้มึงอยู่กันดี ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มันก็บ่แม่น มันอยู่ที่คนสองคนค่ะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยแอนตี้ที่สุดเมื่อได้ฟังข่าว เพื่อนดารามาบอกว่าติงชาวเน็ตไปยุให้เขาเลิกกันนี่ มาดามหน่อยแอนตี้ที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ คนสองคนอยู่กันได้ก็อยู่คนสองคน ไม่มีใครรู้ดีเท่าคนสองคน ขึ้นชื่อว่าเป็นครอบเป็นครัวทุกคนก็บ่อยากมีปัญหาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่กันแล้วมันไม่มีความสุข เรา เท่านั้นที่รู้ตัวเองว่าอยู่กันสองคนแล้ว มีความสุขขนาดไหน ต้องทนหรือต้องเลิกต้องลา เราเท่านั้นล่ะค่ะ ถึงคนอื่นสิมาพูดนู่นพูด รับฟังได้ค่ะพี่น้องค่ะ รับฟังได้ แต่การที่ตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวเรา เช่น ถ้ามาดามหน่อยบอกว่า เออ ผัวมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ มันก็เป็นการฟังฝ่ายเดียวไงพี่น้อง มันก็เป็นฟังฝ่ายเดียว คนอื่นอาจจะสิบอกว่า เออ ทนเอา อยู่กันเอา นู่นนี่ อย่าให้มีปัญหากัน เพราะว่ามีลูกมีเต้า มีทรัพย์สมบัติมากมายหยังซี้ แต่ว่าถ้าเป็นใจมาดามหน่อยแล้ว ทนแล้วถ้ามันมีความสุขก็ทน แต่ถ้าทนแล้วมันไม่มีความสุข แต่คู่ดาราคู่นี้เป็นบ่อย เป็นบ่อยเกี่ยวกับเรื่องสามีมีนอกมีในประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นของจริง เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มีแต่ได้รับฟังข่าว มีแต่ได้รับฟังข่าวจากฝ่ายหญิงว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่มาดามหน่อยให้ข้อคิดแบบนี้ว่า ไม่ต้องไปโทษคนอื่น ไม่ต้องไปบอกว่าคนนั้นยุ คนนั้นแยงตะแคงรั่ว คนนั้นให้เลิก คนนั้นให้ดี คนนั้นให้อยู่กินกันดีมีสุข มันต้องถามใจตัวเองว่า ตัวเองอยู่นำเขาแล้วมีความสุขบ่ ถึงสิมีลูกมีเต้าอีหยังก็ตาม บางคนก็ถึงขั้นที่บอกว่าทนอยู่นู่นนี่กันก็กลายเป็นว่าความสุขบ่มีเกิดขึ้นเลย ก็สิทนเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สู้ดีออกมา ออกมาด้วยดีๆ นี่แหละ บ่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้ง ตกลงกันดีๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ แบบสบายใจนี่แหละ แล้วเฮาก็มีความสุขกับการที่เฮาไปทนอยู่ตรงนั้น เพื่อบางคนก็สิบอกว่า โอ้ย เพื่อหน้าตาสังคม เห็นคู่หลายๆ คู่ ไม่ว่าระดับใหญ่โตแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีปัญหาว่า เออ ทนอยู่เพราะว่าสังคม ทนอยู่ เอิ้นหยังก็กล้ำกลืนฝืนทน เพื่อที่ออกหน้าออกตาสื่อให้สังคมฮู้ว่า โอ้ เรายังรักกัน โอ้ เรายังดีกัน โอ้ แต่ถามเจ้าของว่ามีความสุขบ่พี่น้อง ฉะนั้นก็คืออยากให้พี่น้องฮู้ว่า โอเค ไม่ต้องมานี่ โอเค ไม่ต้องมามีปัญหา บ่ต้องนู่น บ่ต้องนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮามีเหตุการณ์ที่รู้ตัวเองว่าสองคนดีหรือไม่ดี ชั่วหรือไม่ชั่ว รักดีหรือไม่ดีก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เหมือนกับว่าการที่ครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขมีอะไรก็ตาม มันก็ต้องอยู่ที่สองคนค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปเกี่ยวกับคนอื่น บ่ต้องไปนี่กับคนอื่น บ่ต้องไปบอกว่าคนอื่นนู่นนี่ บ่ต้องค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปติง อย่างที่เพื่อนดาราไอ้คนนี้ออกมาออกข่าวมื้อสองมื้อก่อนนี่บอกว่า ทำนองติงชาวเน็ตว่ายุให้เลิกกัน อันนี้มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง อย่าสิไปฟัง อย่าสิไปนู่นไปนี่ เอาเป็นจังซี่ว่า อย่างที่มาดามหน่อยบอกตอนต้นว่า คนที่มันบ่มีใจค่ะพี่น้อง รั้งให้จนเราหมดลมหายใจ มันก็บ่มี ฉะนั้นปล่อย มาคิดดูมาตรึกตรองแล้วไอ้คู่ดาราคู่นี้มันก็มีปัญหากันมาดนมานานมีบ่อยในเรื่องเรื่องเดียวนี่แหละค่ะ บ่ต้องไปโทษมือที่สาม บ่ต้องไปโทษไผว่าเป็นแพตตงแพตตี้ บ่ต้องไปโทษค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเช็คไปหา บ่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวหรอก เอามาแล้วถ้าคนไม่มีใจยังไงเราก็ทุกข์อยู่ดี ฉะนั้นก็คือมาคุยกันว่า ในเมื่ออยากมีอยากเป็นอยากโน่นอยากนี่ ก็คือต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเลิก ต่างคนต่างลา บ่ต้องไปมีปัญหากัน อันนี้มาดามหน่อยยกมาบอกให้พี่น้องฟัง เพราะว่าเห็นเพิ่นออกข่าว แต่ว่าไอ้คนที่เจอของจริงอะบ่รู้ว่ามีข่าวมีหยังปานใด แต่ว่าไอ้คนที่มาวิจารณ์บอกว่า มาติงชาวเน็ตยุให้เลิกกันนี่ มาดามหน่อยบ่เห็นเต็มที่ บ่เห็นนำเลยค่ะพี่น้อง ฉะนั้นก็คือให้ทุกคนมีความคิดว่าการที่เราจะมีความสุขไม่มีความสุขเนี่ย มันก็ต้องอยู่คนสองคน มันก็ต้องอยู่ที่คนสองคน สุขบ่ทุกข์มันก็อยู่ที่คนสองคนนะพี่น้องเนาะ อันนี้บอกให้พี่น้องฟัง อยากให้พี่น้องก็ติดตามลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่าการอดทนแล้วมันจะเป็นผลดีแก่ครอบครัวไหม การอยู่แล้วมีความ คืออันนี้ยังบ่มีความสุขอะสิทนเฮ็ดหยัง อันนี้มาดามหน่อยให้ข้อคิดว่าไม่ต้องทน บ่ต้องไปบอกว่าชาวเน็ตยุให้เลิก บ่ต้องไปเกี่ยวกับคนอื่น บ่ต้องไปโทษคนอื่น เอาเจ้าของนี่แหละค่ะว่ามันเป็นบ่อยๆ มันเป็นนานนานมาแล้ว คุยกันแล้ว ตกลงกันแล้ว แต่ว่ามันบ่ดีขึ้น ก็ปล่อยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้อยากแนะนำให้ดาราดังคนนี้ก็คือบ่ต้องไปฟังไผค่ะ คิดเจ้าของเองว่าเจ้าของสิอยู่หรือสิไป สิอยู่ต่อหรือสิพอส่ำนี้ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ